คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณปิยดาคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่าคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้ยินไหมคะนะคะคงจะต้องเอ่อคุยกันนิดนึง
ค่ะ
เอ่อคุณปิยดาเนี่ยอยู่ที่ออร์แลนโดนะคะอยู่รัฐฟลอริดาออร์แลนโดเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ตรงตรงกลางตรงกลางเอ่อหมายความว่าในในแผ่นดินใช่ไหมคุณปิยดาคะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่ตรงกลางรัฐเลยค่ะ
อืม เป็นยังไงคะตอนนี้ข่าวที่พูดถึงเฮอริเคนแมทธิวเนี่ยมีการเตรียมการมาตั้งแต่วันพฤหัสนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็เห็นประธานาธิบดีบารักโอบามาออกมาประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินที่เรียกว่ารัฐบาลกลางต้องเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็มีการเตรียมการอะไรอย่างนี้มากมายเลยเนี่ยคุณปิยดาอยู่ที่นั่นมานานยี่สิบกว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างอืม
บรรยากาศอ่าพายุครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ก็ตอนนี้นะคะ สงบลงไปแล้วอะค่ะ ไม่
อ๋อ
ค่ะ
ค่อยได้ไม่ค่อยจะร้ายแรง ดีขึ้นจากเมื่อเช้านี้ค่ะ
อืมคือเมื่อเช้า
อืม
แมทธิว
ค่ะ คือเมื่อเช้านี้จะจะมีการเตือนภัยที่ฟังดูแล้วน่ากังวลมากกว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือยังไม่สงบ แต่ว่า พูดถึงที่เมืองออร์แลนโดตอนนี้ไม่ไม่ค่อยรุนแรงแล้วค่ะ ลมไม่แรงเท่าเมื่อเช้า
อืม
แล้วก็ตอนเพราะว่า
อืม
เอ่อ ศูนย์กลางของพายุไม่ได้ขึ้นฝั่งนะคะ
ค่ะ
เลียบไปตามชายฝั่ง
ค่ะค่ะอ๋อ
อืม คือเรียกไปตามชายฝั่งนี่จากไมอามี่ที่อยู่ใต้สุดนี่คือไล่จากไมอามี่กว่าขึ้นไปตามชายฝั่งยาวขึ้นไปตลอดเลยใช่ไหมคะคุณปิยดาคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันผ่านไมอามี่มา ไมอามี่ไม่โดนมาก
ค่ะ
แล้วก็เข้าใกล้ที่สุด
อืม
เข้าใกล้ที่สุดคือที่ แถวเคปคานาเวอรัลที่ Space Coast นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เคลื่อนขึ้นไป ทางเหนือ ตอนนี้ กำลังอยู่แถวแถวเดโทนาบีช
อืม
แล้วก็ห่างเขาบอกว่าห่างจากฝั่งประมาณสัก สามสิบไมล์นะคะ ศูนย์กลางอะค่ะ
อืม
อืมค่ะ อ๋อเอ่อจากที่จากที่เอ่อตัวอุ๋ยเองเนี่ยได้ติดตามข่าวเนี่ยนะคะที่ดูข่าวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออ ทางการสหรัฐเนี่ยประกาศแล้วก็ดูที่จะเตรียมการประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยไม่เหมือนกับที่เห็นภาพจากนาซาวเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันเป็นแบบฟ้ากับเหวเลยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเคยมีพายุหนักๆเบอร์เฮอริเคนแบบนี้ไหมคะ
มีประจำค่ะ เพราะว่าฟลอริดาเป็นเป็นรัฐที่มีเฮอริเคน เป็นปกติ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมันใหญ่มาก แล้วก็แต่ปกติแล้วรัฐนี้ก็เตรียมเอาไว้แล้วเรื่องเฮอริเคนนะครับแล้วเฮอริเคนเนี่ยลักษณะของพายุเฮอริเคนคือมันจะเดินทางช้าเพราะฉะนั้น มันจะมีเวลาเตรียมตัวเป็นวันเลยอะค่ะ
อืม อืมอืมเออเออมันค่อยๆขยับขยับแต่ทำไมความรุนแรงมันเห็นบอกแล้วมันเหมือนกับพายุเอ่อแถวแถวบ้านเราไหมที่มันพอมันลงในน้ำมันก็จะยิ่งปั่นแรงมากขึ้น
ใช่ค่ะมันก็เหมือนไต้ฝุ่น
อืมแบบเดียวกัน
เหมือนค่ะใช่
ค่ะแต่แต่จากที่เราเราติดต่อกันเนี่ยนะฮะทางไลน์อยู่แล้วเนี่ยนะคุณผู้ฟังคะที่ฉันกับกับกับดรปิยปิยดาเนี่ยติดต่อกันอยู่เนี่ยเอ่อดรปิยดาบอกว่าเอ่อคราวนี้เนี่ยลมมันพัดไปทางทิศตะวันออกยังไงนะคะลองเล่าให้ฟังสิคะว่ามันมีความรุนแรงลักษณะลมที่มันเอ่อเอ่อทิศทางของลมที่พัดเนี่ยมันจะรุนแรงมากหรือน้อยฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตัวพายุเนี่ยที่มันหมุนเนี่ยนะคะตัวพายุแล้วเขาเรียกว่าแบนของมันอะแขนของมันที่หมุนออกมาจากศูนย์กลางอะค่ะ เวลาที่มันเคลื่อนตัวไปแล้วมันหมุนไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพาเอ่อส่วนที่ลมที่จะแรงที่สุดมันจะอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของตัวพายุของศูนย์กลางพายุนะคะถ้าเราดูรูปมันจะอยู่ขวามือด้านบนของพายุ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันจะแรงสุดตรงนั้นถ้าพายุ มันไม่ขึ้นฝั่งแล้วเราจะไม่โดนตรงนั้นมันก็จะแรงน้อยลงค่ะ
อืม
คือถ้าอยู่อยู่ฝั่งซ้ายของตัวพายุ อย่างตอนนี้พายุมันไม่ขึ้นฝั่งเพราะฉะนั้นส่วนที่แรงที่สุดของมันก็อยู่ในทะเล
อ๋อ
จึงที่มัน ทางด้านซ้ายของพายุนี่มันมันมันกวาดไปตามชายฝั่งเราแต่ว่ามันไม่แรงเท่าฝั่งขวา
อืมนี่เป็นการหลักการง่ายๆนี่เป็นหลักการง่ายๆในการดูทิศทางพายุหรือว่าความรุนแรงพายุเอ่อเฮอริเคนด้วยไหมคะดรปิยดาคะ
ก็ โชคดีนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามันขึ้นฝั่งทาง อีกทางหนึ่งทางตะวันตก เรา แผ่นดินอยู่ทางตะวันออกของพายุเนี่ยอยู่ทางขวาของพายุเนี่ยเราจะโดนทางเราจะโดนแรงมาก
อืม อืมเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าพายุมัน อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราอยู่ทางซ้ายของพายุมันจะน้อยลงค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในฟลอริดาเนี่ยเท่าที่เป็นกังวลกันก็คือบริเอ่อบริเวณแนวชายฝั่งถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าแขนของมันแขนของแมทธิวเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ารัศมีมันหกสิบไมล์แล้วตอนนี้มันอยู่ห่างจากฝั่งประมาณสามสิบไมล์เพราะฉะนั้นมันเข้ามาในฝั่งสามสิบไมล์เนี่ยจะโดนแรงของมันนะคะ
อืมแต่ก็ไม่ไม่ได้แรงมากเหมือนอย่างที่ที่ที่เป็นกังวลกัน
ก็แรงมากค่ะแต่ว่าที่ว่าไม่กังวลมากคือคือออร์แลนโดเนี่ย
<laughs>
มันอยู่เลยออกมาเพราะฉะนั้นออร์แลนโดจะไม่โดนมากเท่า
อืม
แต่ว่าสามสิบไมล์เข้ามาจากฝั่งเนี่ยทางพวก เดโทนาบีชพวกนี้ค่ะพวกที่อยู่ริมฝั่ง
ค่ะ
แจ็คสันวิล
ค่ะ
อืม
ค่ะแจ็คสันวิลจะโดนประมาณบ่ายสองโมง
อืมมีการคาดการณ์เป็นเป็นเวลาเลยชัดเจน
อืมคือตอนนี้ โอ้เป็น อันนี้นี่ทำให้ดิฉันทึ่งมากเลยกับกับการพยากรณ์อากาศการคาดการณ์ของสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะบอกเลยว่าที่นี่จะเป็นเวลากี่โมงกี่โมงอืม
คาดการณ์ เข้าประมาณนี้อืมนะฮะ
นะ แล้วก็ทำแบบนี้มาทุกลูกเลยไหมครับคุณปิยดาคะ
ทุกลูกค่ะทุกลูกเพราะว่ามันน่ามันอันตรายแล้วมันน่ากลัวแล้วเขาต้องการให้คนรู้เพื่อที่จะอพยพเพื่อที่จะเตรียมตัว เพราะว่าคนตายบ่อยอะค่ะถ้ามี
อืม
แล้วทุกปีก็จะทุกครั้งที่มีเฮอริเคนก็จะมีคนไม่เชื่อฟังแล้วก็จะมีคนตาย
อื
แล้วแล้วสำหรับแมทธิวเนี่ยคาดว่าน่าจะเคลื่อนขึ้นไปถึงนอร์ทแคโรไลนาเลยไหมคะ
ม
เขาบอกว่าจะถึง ประมาณเซาท์แคโรไลนาแล้วก็จะออกทะเลค่ะ
อ๋
เออ
แล้วอาจจะม้วนกลับมาที่ทางใต้ฟลอริดาอีกแต่จะเป็นแค่พายุโซนร้อน
อ อ๋อก็คือลดกำลังลงแล้วนะคะณเวลา
อืม
ค่ะ
นั้นค่ะค่ะ
ค่ะนะฮะ เอ่อความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีที่อเมริกาเนี่ยที่โดยเฉพาะในรัฐฟลอริดาเนี่ยอ่า ดรปิยดาดรปิยดาเนี่ยเจอรุนแรง ขนาดนี้ไหมฮะหรือว่ารุนแรงกว่านี้
เคยเจอที่ออร์แลนโดนะคะที่รุนแรงคือรุนแรงกว่านี้ เมื่อปี ปีศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่อะค่ะสองพันสี่
ฮะ
เฮอริเคนชาลีมัน
ค่ะ
ค่ะ
เข้าเมืองผ่านเมืองเลยค่ะมันเข้ามาจากทางเอ่อตะวันตกเพราะฉะนั้น เราโดนเต็มเต็มตรง ขวามือบนของของพายุอะค่ะมันผ่านมามันมันเดินทางไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
อื ม ค่ะ
โอ้
ผ่านเมืองไปเลยค่ะ
โอ้
ค่ะค่ะ
ราบไปเลยไหมฮะราบเป็นหน้ากลองไหมฮะ
ต้นไม้ล้มหักพังเมืองเสียหายเยอะค่ะหลังคาเปิงกันเป็นแถบๆอะค่ะ
อืม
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 การการเตือนภัยของ รัฐเองเนี่ยเขามีวิธีการเตือนภัยหรือว่าการแจ้งให้ประชาชนในในแต่ละเมืองในพื้นที่เขารู้ตัวคือความเข้มข้นของเขาเนี่ยขนาดไหนคะ
เขาจะตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็จะออกทุกอย่างวิทยุโทรทัศน์มีเว็บไซต์มีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือ
แล้วเขาก็จะเตรียม
ค่ะ
เอ่อค่ะแล้วทุกอย่างจะบอกแล้วจะมีสถานที่หลบภัยให้
โรงเรียนปิดสถานที่ราชการปิดทุกอย่างปิดหมดเลย
ค่ะค่ะปิดปิดสถานที่ราชการปิดโรงเรียนปิดทุกอย่างแล้วก็
อื ม
เอ่อพวกที่ต้องอพยพก็จะมีสถานที่หลบภัยแล้วจะมีสถานที่หลบภัยแบบบางแห่งก็จะรับสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมอืม
โอ้ก็คือมีความเป็นห่วงทั้งทั้งทุกชีวิตอะเรียกว่าทุกชีวิตเลยนะคะ
ทั้งเอ่อทุกชีวิตมีค่าอืม
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้
แล้วบางคนไม่ยอมหนีเพราะว่ากลัวว่าห่วงห่วงหมาห่วงแมวอย่างเงี้ยค่ะ
ห่วงทรัพย์อ๋อ
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วดรปิยดาห่วงอะไรบ้างคะ
<laughs> ถามยังไงเนี่ย
ตอนนี้ออร์แลนโดไม่ค่อยห่วงแล้วค่ะถ้าห่วงก็คงห่วงแมว
ของแมวก็
เออ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือเบาเบาใจเบาใจลงไปแล้วนะคะหลังจากที่
ยิ้มได้หัวเราะได้ละ อ่าค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจจะกังวล
ค่ะ
เขาบอกว่าที่
มาก่อนหน้านี้อืม
ค่ะใช่ตอนนี้เริ่มสบายใจกันขึ้นเพราะว่าไฟก็ไม่ดับที่ออร์แลนโดนะคะแต่ถ้าริมฝั่งตอนนี้ไฟดับกัน
ค่ะ
ไฟดับหมดค่ะ
เป็น
อ
ใช่
แถบๆ
ื
ค่ะใช่
ค่ะใช่
ม
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องแอบไปนอนในห้องน้ำนะทำไมต้องไปนอนในห้องน้ำเออ
อันนี้เป็นคำแนะนำเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะถ้าพายุอย่างตอนปีชาลีอะค่ะตอนนั้นพายุมันแรงมากเพราะมันเป็นเฮอริเคนผ่านเมืองเลยถ้าพายุแรงๆเนี่ยหรือเวลาที่เกิดทอร์นาโดอะค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มันไม่มีห้องใต้ดินฟลอริดาเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มเหมือนบ้าน
ค่ะ
อืม
เราเขาสร้างห้องใต้ดินเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพายุแรงๆมันต้องไปหลบที่ที่ไม่มีหน้าต่างกระจกอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะทำให้ เอ่อ
กระจกแตกอัน
อันตรายใช่ไหมคะกระจกแตกค่ะ
อืมอืมื
ค่ะอ
ค่ะ
ม
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเอ่อเอาใจเอาใจช่วยนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าสบายใจแล้วฟังเสียงดรปิยดานะคะเอ่อก็ยิ้มได้
เอาใจช่วยค่ะ นะคะ
ค่ะสบายใจขึ้นแล้วค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
หัวเราะได้แล้ว สบายใจขึ้นนะคะ ค่ะเพราะเมื่อสักครู่นี้ชั่วโมงหน้านี้ชั่วโมงที่แล้วก่อนหน้านี้ที่เราจะออกรายการเนี่ยโทรไปเนี่ยยังเอ่อตอนที่คุยไลน์ด้วยเนี่ยนะฮะยังร้องอุ๊ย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 สักเป็นพักๆไปเพราะว่าคือลมแรงพัดมาไงก็จะอุ๊ยอุ๊ยเพราะว่าดรปิยดาอยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะ
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้โอเคแล้วนะคะเพราะว่าค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณมากเลยนะคะดรปิยดาคะที่ให้เอ่อเกียรติให้ข้อมูลให้โอกาสเรานะคะคุยกัน
ข้อมูลเรานะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะก็คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก็เป็น
ค่ะค่ะ
คุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปในช่วงนี้ค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป